ใต้บาดาลอันลึกล้ำ มีนครแห่งนาคา เรืองรองด้วยรัตนะเจ็ดประการ และผู้ครองนครนั้นคือพญานาคนามว่าภูริทัต ผู้มีฤทธิ์เดชยิ่งใหญ่เหนือหมู่พญานาคทั้งหลาย และนี่คือเรื่องราวทศชาติชาดกที่ 6 พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญานาคชื่อภูริทัต ในวันหนึ่ง ภูริทัตนาคผู้มีฤทธิ์มากเกิดมีใจที่เปี่ยมด้วยธรรม พระองค์ทรงปรารถนาจะบำเพ็ญศีลบารมีให้บริบูรณ์ จึงตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ว่าจะไม่เบียดเบียนชีวิตใด ไม่ทำร้ายผู้อื่น แม้ต้องทนทุกข์ก็จะรักษาศีลให้มั่น วันหนึ่งพญาภูริทัตเสด็จขึ้นสู่โลกมนุษย์ เพื่อจำศีลอยู่บนจอมเขา ขดร่างอยู่บนหินใหญ่ ตั้งจิตแน่วแน่ภาวนาในความสงบ แต่แล้วโชคชะตาก็ได้ทดสอบจิตอันมั่นคงนั้น พราหมณ์ผู้ละโมบชื่ออาลาลบัณฑิต ปรารถนาทรัพย์ในบาดาล จึงใช้เวทสะกดและเครื่องรางเข้าจับพญานาคได้ แม้ถูกจองจำ ถูกบังคับให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้คนดู บางครั้งก็ถูกทรมานให้เหมือนเป็นของเล่นของพราหมณ์ แต่พญาภูริทัตกลับนิ่งสงบ ไม่โกรธ ไม่แค้น ไม่ละศีลแม้เพียงนิดเดียว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร พญานาคภูริทัตจะรอดพ้นจากพันธนาการของพราหมณ์ผู้หลงผิดนี้ได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป